รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามประชุมติดตามสถานการณ์ประจำวันการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นายสิริศักดิ์สิริมังคารารองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามติดตามสถานการณ์ประจำวันการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดเพื่อติดตามสรุปสถานการณ์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางบกและทางน้ำในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดสมุทรสงครามประจำวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งฝ่ายเลขารายงานว่าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุ ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่ผ่านมาดื่มสุราร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ขับรถเร็วร้อยละ หกสิบหกจุดหกหก ตัดหน้ากระชั้นชิดร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง และทัศนวิสัยไม่ดีร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ